มา
มามา
มา
มากินข้าว
โอ้นี่
เอาใส่มา
ก่อนครับเจ้า
ก้อยปลาก้อยปลาหยังก่อนนี่
โมไร
บัวลายบัวลาย
วอลายโอ้
โมไรโมไรโมไร
พุ่นน่ะ
เศรษฐกิจจอกขึ้นก็ได้
ชุดชุดป่าแล้วชุดป่ากล้วยได้ป่าเนี่ย
โอ้ the best ของ
สุดยอดสุดยอดพวกเจ้าเอ้ย
บัวลาย ที่สุดของป่าแล้ว
เห็นเด้อในป่าวอลายก็กินครับ
คือรู้คือได้
เหล้าอ่า <coughs> มาเทลโอ้
มาเที่ยวมาเที่ยว
ย สุดยอดพุ่นน่ะ มาแต่น่ะลุยแซน่ามาหมู่กันโอ้ยบ่เห็นโดนละเด้อเพิ่นน่ะมือกีตาร์เอ็กโซพัฒนานอ่า
เบิร์ดเท่านั้นมาเอ็กโซฮะ
นี่เราจะเป็นเว้ย
อืม
เอาใส่ตัวละนี่กลับป้อม
อืมครับ
หยิบใส่เสือ
นี่เชียวไว้มาป่ะสิ
ใช่ไหน
หยิบใส่
พันมันจ่อยเลยเนี่ย
โอ้แซ่บเว้ย
โอ้จอยฮะโอ้
โน่ตะกี้ใครคนนี้
ย
ดินแข็ง
ใครคนนี้
แซ่บ
เลยที่จังเมื่อไหร่แล้วบัดดินแข็งเลย
โอ้ยโอ้ยจอยมันจะเราก็จอย
เออมันลงนอนหนึ่ง
บ่จะลงแล้วหนึ่งเนาะลงแค่ลงแค่เออลง
อย่าเป็นเป็นฤาษีเป็นฤาษี
หรือว่าเป็นเป็นหรือว่าเป็นหนวดว่าผ่าจ่อย
บ่ลงเออ
โอ้ยจอยเลยเนี่ยบางทีท่วงว่าตุ้ยวัวไปบ่เด้อ
มันหนาตู้อินนี่ขนาดแท้จะลงเลยเนี่ย
บ่เดี๋ยว เฮ้ย
เออ
มันตุ้ยน้ำตัวนี้นะ
ถ้ากับตุ้ยน้ำศอกนี่แหละ
กินอยู่น้ำท้องบ่
มีเข็มบ่ซุก
เฮ้ย
มีเข็มบ่
โอ้ยท้องเขาแข็งเลย
ว้าถูก
ท้องแข็งกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเข็มเลย
โอ้โอ
ต้องเอามีด
้ย
ซั่วเลย
อีปอกน้อยแน่
เออตรงน้อยเข้าให้เลย
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ยเอาตัวไหนนะไปแซ่เจ็ดดิ
อืม
อีปอกน้อยแซ่บ
แซ่เจ็ดตัวแซ่ตัวนั้น
อืม
ตัวนี้มักอยู่ตัวนี้
เอากินแล้วเสียงให้มันดีแน่อืมเสียง
โอ้ยอย่าไปกินหลาย
แต่ไว้เจาะ
มันมันสิลองบ่ได้
เดี๋ยวจะมาลองอะไรบอกเดี๋ยวบอกเคยลองเพลงจบเพลงเสื้อหรอก
ว้าจบเราได้
แม่นบ่
โอ้ยนี่
เลย
จบแล้ววะ
นี่นี่ โอ้ยเก่งเติบเลยนี่นี่
เอาใส่ใส่มามาใส่มาโอ้โห
เฮ้ยจบบัก จบบัก
เออเอาเลย
เก่งเติบเลยนี่นี่
อ๋ออ๋อ
บอกตะกี้เพลงจบ
เอาไปให้พีเตอร์เพื่อนพีเตอร์
สี่สี่เสือจะจบ
โอ้ย
อืม
นี่เอาโอ้เอาเอาไปโอ้จอบบอกครบเรียนไม่เอาจอบไป
แต่ว่า มือกีตาร์ก็บ่ลำบากแล้วก็ซีเจียจนจบ
โน่จะเขายังงงอยู่เอ้บอกเอ๊ะบอกจันหักมูหักมูแพ้กันจะไปจะไปตีกัน
โอ้ที่เขาซิรู้กันเลยฮะ
ก็ย้อนย้อนเจะคล้าของกันแหละ
มึงพระพระ
เออบางทีบางทีก็บดเขา
ก็ย้อนย้อน
มึงพระ
เขาหลอกเพลง
โมเมนร้านร้านร้านแกเนาะร้องเพลงมันจะมือเล่าไงนะบอกซุกกันนะ
เขาตีกัน
โอ้ยเจ้าของบ่
เออเออ
ซุกกันนะนะบอก
สนปล่อยบ่หลอกเลย
เอาเดี๋ยว
เออ
คาดว่าอันนั้นคาดว่าร้องเพลง
เขาหลอกเนาะ
โอ้
กัน
ไม่หลอกปล่อยเขาหลอกเราไม่ได้สนใจ
กินหลายกว่าหมูแท้เหอะ
อืม
เพลงดีเขา
ร้องแต่ละบัก
เยอะเยอะเยอะ
ใหญ่
กันนะป่ะ
ไอ้ข้าจะไปวัด
ซื่อๆหรอ
แต่ละบักแต่ละบักหมอก็ร้องบักหนึ่งเขาก็ร้องบักหนึ่งสินะ
เขาอ่ะ จับไม่คนละไม่เลย บางทีลองเรื่องบางทีลองเรื่องนะ
อืม
อันน่ะเพราะฉะนั้น
บักแก้บ่มักว่าซะ
ยกยกยก
บัก
แต่ว่า
อย่าเว่าหลาย
แก้บ่มัก
เออคนละบักคนละบักโอเค
อย่าเว่าหลาย
เออ
นะไม่ใช่นะ
คนเอาบัก
เออ
แม่คนละบัก
เอาพีเตอร์พีเตอร์
ก็ระวัง
ยกเข้า
หาแล้วจังสั้นแหละ
โอ้ มาขอขออันนั้นเนี่ย
หมอจะว่าอยากให้
ขอขอบางนาวค่อยเนี่ยมา thank you thank you
อยากให้ ร้านแก ลอง
โอ้เข้าใจ
all the way เลยสินะ
อ๋อ
นะเดี๋ยวสุกว่าโอเคบ่เป็นยังไงลองโลดแต่ว่าคนละบักไปยังไงนะ
อ่ะ อ่าจะได้ไปให้กันต้อนรับมันนะหมู่คู่หมู่อะนะใส่มาแต่ลุยซนะเชียว
เอาคือว่าบักตัวไหน ตัวนั้นบ่เอาตัวนั้นบ่
บ่บ่
โอ้สองจอกแล้วซึมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
มันสิมันมือมันแข็งไหนเจ้า
เฮ้ย
เออ
เอาวิลเลียมแล้วออก
อืม
บ่คือข่อยเลยข่อย
นี่ของใครของเขาวะเนี่ยต้องใส่
โน่ดอน
นะ
ต้องใส่
Anyway it's not big deal นี่ตีกัน
Yeah.
มึงเท่าแล้ว
เพราะ
เออเท่าแล้ว
หลังหลังจากนั้น
ก็สิตายแล้ว
ครับ
Yeah, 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 yeah.
No way.
อาจารย์จุดพ่อย
เนี่ยบ่ชอบโอ้ย
สุดท้ายมันจะเอาเจ้าของอยู่ ดึงโฟนออกมาจากเจ้าของกันนะ
ดึงโฟนดึงไมโครโฟน
อันนะแต่ดึงไมโครโฟนนั่นแหละแบบ ว่าเออเป็นยังไง
เออเห็นอยู่บอลนี่บ่บ่ง
อ๋อเบิ้งนี่ในเขาเล่นคีย์บอร์ดเหมือน
เออมอแล้วก็เห็นว่า
เขาจะตีกันยังไม่เห็นใครตีกันตีใส่กันตีกัน
โทรหาพีเตอร์โทรหาพีเตอร์มานะกินเอ่อร้องเพลงโอ้วันที่มาบ่เห็นจอด
แบบว่าประสานกันน่ะนะว่าเอาเนาะ
ดีแล้วเขาบอกไปมันนะ
บอกเขาบ่สนในเขาเขาเล่นคีย์บอร์ดเลย
ก็ตัวไปตัวสิตีเขาถิ่มตีเนาะตีมาสองคนมัน
เรื่องเขา
บอปตีไปละ
ชัวร์เลย บ่ตีตีมันใหญ่กัน
เรื่องเขา
เขาจะให้ดองแล้วเข้าก่อน
อันนี้เขากันมาจากที่ปีเป็นเซี่ยว
บ่มักดองบ่เขาบ่มักนะ
เขาไม่บอก
กินเหล้ากัน
เขาไม่บอกเขาก็ดังเบิ่งอยู่ยืนเบิ่งเอาสู้เป็นหยัง
โอ้โน
เอ้าสุดกัน
กันเลย
เขาเขาจะว่าบักจันกับหาเหตุบักหาเนี่ยก็ได้
เอ้าสุดกันเอ้ย
บ่มันเขามากินเหล้าเมาเป็นนั่นแหละสู้
สุด
คัน
นิสัยมัน
กัน
คันเมาแล้วเป็นนั่น
นี่ก็ให้เอ่อ
เอาลาบักสีสามเทือยังดีกันอยู่โอ้กูโน่แม่น
มัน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 เป็นอย่างนั้นบัดเขาฮู้นิสัยมันแล้วก็เออโอเคแต่ว่า stop อยู่ตรงดูเด่น
บ่ได้น้องเจ้าของ เขามันยอมตัวหนึงแล้วเศร้าเลยบ่ต้อง โอ้ยบ่มักซะเลย
แบบนั้นบอก
หังหังแต่ว่าบักเอ๊ะกับบักบักจันเนี่ยกับหมูเจ้าของหมูหักหมูแพ้กันดี
อืม
อืม
เออ
เตอเตอ
เพราะว่าจันเจ้าเขา
อยู่
สุด
บักจันเขา
เขาฮู้บ่
สุดกันสุดกันพิกไอดอนบัดนี้จันทร์นะ
บอกว่า
กูบ่ซ่าสิ
ใช่ป่ะ
มันยอมกูยอม
เขาเขาห้องเพลงกันเนาะเพิ่นเพิ่น
โอ้ตัวดอนยังก็ใส่กะเพราอีกเลยเขาว่าหยุดโน่เอ้ย
ร้องเพลงบัดเพิ่นเพิ่นร้องเพลงกันเนาะ
เออ
เขาไปพวกเขาไปสูบยาบ่มักอีกบาทนี่
เออบ่ต้องฟังเพลงเลย
มาให้
ต้องฟังเพลงละคือบ่ดูถูกกู
ไปยังไปยังไปยังคือบ่ฟังความเฝ้าร้องเพลงอะ
เออ
เออ
นะเออนะเออ
That's how he is. เพราะว่าสมัยตะกี้บักปอนมันมีเฮือนอยู่
เออ
แถวนอกเมืองประจันไฟสมัยตะกี้นะ
เออ เออ
ประจันที่เคยร้องเพลงบัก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 ปอนในคีย์บอร์ดอยู่แต่มันปั๊บพอมันยางนี้ไอ้คนมันแท้
เออง่ายอ่ะ
บ่พอใจบ่พอใจ
เข้าเลย
โอ้
ทำ
ใจ
อันนะ
พอแล้วเจ้าเอาเก็บหยังมาเว่าคบเก่านะเรื่องอันนั้นนะ
เออมาเลยเลยมาเลย มาเลย
อืม
โอ้ไอ้บ่าวมาแล้วเด็กแก้วเด็กแก้วเข้ามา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 เอ้ยเข้ามา
โอ้ย
มันไม่ขอมาถอดตัว
แล้วนะ
พัดพัด
เออ
มาเบี้ยไม่กินข้าวมา
เออ เอาข้างหม้อไปให้มันก่อนให้มันจัดการ
เดี๋ยวพ่อเขาจะข้าเขาจะนั่นเอง
มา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 
เขาจะที่ล่างอีก
มันจะเขาก็ที่ฉัน
มันสิล่างออกอีกอยู่
เนี่ย
อันไม่เสียวไปกินเขาอยู่ไหนบอก
เฮ้ยตัวเอาเอามากับเอาเมียมานำเหรอ
เออเออ
เออเมียมา
มามาตอนนี้กับเมีย
สบายดีสบายดีครับ
สบายดีสบายดีสบายดี
มานั่ง
ว่าเมียมาน
เมียยันนี่น่ะ
มาตอนนี้กับเมียมานั่ง
เออเออ
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย
น่า
เป็นบ่าวเลย
อ่าแค่เขา
ว่าเดี๋ยวดิโอ้ย
เดดี้ เดดี้อยู่พุ่นเดดี้
ผู้นั้นผู้โทรหา
เดดี้อยู่พุ่นกินข้าววะกิน
หา
เสียให้อังโกโลนบอกเลย
ข้าววะ กินมะกินข้าววะ
มันหักได้ดีเลยบอกกันนี่
เล่นกินแล้ว
เอาไปกินแหละ
ได้ดีเลย
อ้าวจะกินบ่
เออ
กินแล้ว
มามากินข้าวมากินข้าวมา
แซ่บบ่บ่ลอง
ครับครับครับ
เครื่องก็
ใส่มาแต่ลุยซนาเมียซื้อเข็มลูก
เออเอาเมียมาเด้มาแต่ผู้เดียวเดี๋ยวเราก็ไปสวดเลยบุคคลแล้วเนาะ
เออ
มาแค่นี้ครับเมีย
เออ
ยังว่าแหละ
มา
เออเฮ้ยนี่ไอ้หมู
ไปใส่มาใส่ต้องเมียไปนำ
ปีกายนี่ก็สวดปีนี้ใครอยู่ปีนี้
เออ
เป็นตัว
เฮ้ยเขาไม่ทำ
อ้าวบางคำบางข้าวก็บ่เมียไปแล้วเนาะ
บ่บ่แหละ
โอ้บ่มีใครนั่งเลยเนาะเนี่ย
มันก็แล้วแต่สภาพ
บ่แล้ว
พวกนี้กินเฮ้ยยืนกินมันลงไว้ดิ
ปวดขาแล้ว บ่นั่งเลย เออ
เขาไปไหนบ่เขาเขาไปไหน
อากาศโบนั่นนะมันจะหนาวเว้ยนี่โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยพี่เดี๋ยวบ่ได้บ่เรื่องเลยเจ้าของกันปลูกลงไม่ซื้อมาปั๊บโอ้ย
บ่ สโนลงมา
มื้อหน้ามาสนุกลงหาเลยโอ้ยหาเลย
เดี๋ยวจีสโลลงนอกโอ้บอกว่า
เอ้ย แล้ว ทิศที่สามเดือนห้าจะปลูก
เออโอ้ยมันบ่มีนะ nothing to do I have you know
บ่ปกติเดือนห้า บ่มีน่ะ nothing แหละ
เพราะว่า you know you know
มัน ฝนเด้เห็นบ่อากาศจะมื้อนั้นเจ็ดสิบแปดเจ็ดมันมามันฝนเข้ามาวันนี้
เออ
จะไปเจอกับตัวโอ้พ่อแหละ
no
ดีใจดีใจ
แมนกับเฟซบุ๊กฮะ
เห็นบ่หมู่คู่มาเห็นคือก็กลับคืนมาดีใจเขาดีใจ
เฮ้ย pick which one
ดีใจเลย
คุยกันมาห้ากัน
โอเค
เออเย็บ
which one
อันนี้บ่ได้ลง Facebook ได้ครับ YouTube YouTube
เออ
อันนี้วิดีโอซื่อๆบ่ได้ลงเทื่อ
ว่า
เพราะว่าอ่า
ใครยังเนี่ย
คนอยู่เมืองไทยก็จะบ่ว่าอันนาเห็นว่าเขากินหยัง
ใครยังเนี่ย
โอ้ย
เออไข่หำ
เดี๋ยว ไกลๆทำ
Uh, um, yeah, I'm at my friend house right now.
บัตรเราจะมาเนาะ
Oh, so speak English very well เลย
เออมันมันมาดีหรอกมามาคุยกี่
Huh?
เออม่วนม่วนเลยมันม่วนเลย
I tried to call you, but uh, you don't answer the phone.
ว่าที่กวนมากบอยู่มันหักยิงอยู่งาน
มันยืนงานหน่อย
ผมจะไปเรียก
โอ้ยเจ็ดมือ
โอ้ make money นะ big money
โอ้ยเอ่อ
อีกบาลี
กินแม่ดองกินแม่ดอง
เขาพักแต่มือฝนตกนะ
เออเลย
big money อะไร
Where you live at now?
ก็ยังเดือนเลยฝนกำลังพุชเข้าไปพุ่น หลังจากต้องเขามืออื่นก็พุชเข้าไปพุ่นแล้ว
Who?
โอ้โอ้
โอ้แซ่บหลาย
ใจ
Um, no.
บอกสูงเอาขึ้นซา
กินข้าวเลย
เด้
You can take
แต่แม่แก่มัน
มีพระเบิ่ง
why
มีเหล้ามีเบียร์แล้วก็ มีกู้ไก่แล้วมีไพ่
you have a job?
แซ่บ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 อีหลีเลย
แล้วก็มีไมโครโฟนมันเป็นในเฟซบุ๊กอะไร
Huh?
ซุปเปอร์แซ่บ
โอ้ thank you
มันถึงว่าว่า
แซ่บ
thank you thank you
อะไรมึงสลงมามันวะ
กิน
yes cook โอ้ย
หมอเนี่ย
เว้ยโทษเล่นน้ำแบบป๋องมือจะโทษมาน่ะ
ซีมือมือก็ตก จะห้องมายังไงจะฟันอิ่มแล้ว
โอ้ยน้ำรวมน้ำ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โทรหาป๋องมือน่ะ
รวมน้ำรวมน้ำรวม
ของแท้
มือจะโทรมา
น้ำ
โอ้คักหลาย
หมอก่อยเห็น
ต้มนี่แห้งคักนั้นนี่นะ
พิเศษเลย
โอ้คักหลาย
สุดยอดมาก
จะว่ามีหักเมียลงเลยสิพวกกินเสร็จ
ไอ้เด็ดเด็ด
โอเคอ่ะสุดท้ายนะพอต้องมาจะกินเหล้าบานเลยแต่พอกินหลายแล้ว กินหลายแล้ว
พี่ หมดเหล้าก็อยู่พี่หมดเอามาแล้ว
อายอายอาย
ว้าย
อืม
โอ้ไอตอนอิ่ม
อืม